ผมเห็นการสัมภาษณ์พูดคุยกับศาสตราจารย์ดรสุรชาติบำรุงสุขก็พูดถึงความเห็นเพราะมีการตั้งคำถามว่าคือเหมือนเพื่อไทยเนี่ยยังไงก็โดนด่าเนาะนี่แบบว่าเชิญพรรคอื่นมาคุยด้วยเนี่ยก็โดนด่าเนาะก็มันก็ต้องทำไม่ใช่เหรอ
เออ
อาจารย์ก็บอกว่า ก็เข้าใจแต่คือแบบว่าก็ต้องเข้าใจด้วยว่าการคุยกับพรรคอื่นๆน่ะ
เออ
มันไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบว่าเชิญมาที่พรรคก็ได้
เออ
มันคุยกันเบื้องต้นกันก่อนก็ได้
เออ
หรือไปคุยกันในพื้นที่กลางอย่างแบบว่าห้องสัมมนาของโรงแรม
เออ เออ
สักแห่ง
อืม
ก็ได้แต่คือการเชิญมา
เออ เออ
มันก็โอเคคุณอาจจะมองว่าเป็นการให้เกียรติหรืออะไรก็ได้แต่คือแบบว่าด้วยบรรยากาศแบบนี้ก็รู้ๆกันอยู่
เออ เออ
ก็รู้ๆกันอยู่ว่าพรรคที่เชิญมาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับใครบ้าง
เออ อืม
ก็รู้ๆกันน่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นคือการพามาตรงนั้นเนี่ย
เออ
คือเพื่อไทยก็ต้องยอมรับ
ใช่
ว่าคุณก็ต้องโดนหนักอยู่แล้วเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาประชาชนโดนกดกันหนักมาก
เออ ใช่
แล้วพรรคเหล่านั้นที่เชิญมาเนี่ยมีส่วนร่วมในการกดประชาชนขนาดไหน
เออ ใช่ เออซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผมนะมันเป็นเรื่องที่ดีนะที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นน่ะ
อืม
เพราะว่าเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยมันก็เป็นการแสดงเสียงที่ชัดเจนน่ะ
อืม
ว่าในขณะนี้ประชาชนยังคงรู้สึกอย่างไรกับพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐ
ใช่ครับ
และภูมิใจไทยอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อไทยจะทำเนี่ยอันนี้มันไม่มีใครก้าวล่วงได้อยู่แล้ว
อืม คือเพื่อไทยอาจจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นการให้เกียรติสูงสุดเลยหรืออะไรสักอย่างในการพาเข้ามาในบ้านตัวเองอะว่างั้นดีกว่า
ใช่ สมมุติว่าพรรคเพื่อไทยมีแนวคิดว่าณตอนนี้อะไรที่ทำได้ก็ต้องทำเพื่อไทยก็ทำไปแล้วประชาชนจะ react อย่างไรกับเหตุการณ์เหล่านั้นน่ะ
อืม
มันก็ต้องว่ากันตามนั้นนะครับ
ใช่นะครับไอ้
มันก็จะไปทางอื่นก็ไม่เห็นจะได้เลย
อืม ไอ้ช็อตแบบชนแก้วช็อกมิ้นท์อะไรกันเนี่ยที่มันเป็นประเด็นน่ะก็คือคุณต้องคำนึงด้วย
ใช่
ว่าคือสิ่งที่ประชาชนโดนกันมา9ปีเนี่ยเขารู้สึกอย่างไร
เออ แล้วจะมาทำเหมือนไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
ว่าทำไมต้องเกิดอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะผมว่ามันก็แปลกไง
อืม แปลกจริงแปลกจริงๆแปลกจริงๆครับ
เออ